สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ กิน เห็ดอันเคลียร์ทำความสะอาดบ้านเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ สุขภาพ พี่ติ๋มก็มาด้วยสวัสดีค่ะพี่ติ๋ม อ่ะคุณแฟนอยู่ไหนล่ะนี่นั่นแน่
สวัสดีครับสำบายดี
โอ้สำบายดีเลยเหรอ สำบายดี วันนี้จะพาคุณแฟนมาทำอะไรคะ อายา
เออลองแค่คอ
มาลองกางเกงนะคะ
รุ่นนี้สามสิบเอ็ดใช่ไหม อันนั้นมันเอสามสิบได้ไหม
โน่นแต่ว่าลองแค่เบิ่ง
เอาวัดคอดู
อืมมันอันนั้นนะเรา
เดี๋ยวสามเอ็ดให้
สามเอ็ดดู
ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เพิ่มเป็นสามสิบสองได้
เอวเท่าไหร่ละคะเดี๋ยวนี้ <laughs>
เอวนี่ เก้าเก้าได้เลยนะ
อ๋อเอาเผื่อไว้สิ
เนี่ยมันเก้าแล้ว
อันนี้สามสิบเดี๋ยวลองสามสิบเอ็ดดูก่อน
เอาสามสิบด้วยลองด้วยสามเอ็ด
สามสิบอยู่ตรงนี้
สามเอ็ดด้วย
สามสิบ
บอกว่าสามสิบมันเอามันน้อย
เดี๋ยวเลือกรุ่นอื่นไปลองด้วยจะได้ลองหลายๆตัวเลย
อืม เอามาลองทั้งสามตัวนะ
โอ้ยบอกเอาแล้วเอาสองตัวพอละ
เอาสามไปโลด
นี่ค่ะถ้ากางเกงจะอยู่ฝั่งนี้
มันโลดเพิ่นโลดให้ได้ล่ะ
เป็นทรงนี้เลยค่ะ ลดจากลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ถ้าตอนนี้จะเป็นทรงกระบอก
ก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะนะคะ
ไม่ยืด
กระบอกจะไม่ค่อยไม่ค่อยยืดมาก
โอ้ไม่ยืดนะ
ลองไหมอันนี้ก็เอวสามสิบเอ็ดเหมือนกัน
เอาลองเอามาลอง
ไม่
อันนี้เดฟจะยืด
เอาเอาเป็นเมฟสีดำ
สีดำเอวสามสิบเอ็ดเหมือนกันเนาะ
หรือว่า แต่นี่มาพี่ก้อย
เออ ก็เอามาลองสิ
ตาม โอ้ยแต่บ่มักหลาย
สีดำ
บ่มัก
สีดำ
เอามันเป็นยี่ห้อของไอ้ไอ้นี่ของแม็ก
อันนี้ค่ะ
<coughs> เป็นตัวเอ็มเนาะ
โอ้ยมีแต่หลายมัน สองตัวก็ละไปลองมือก่อน
จ้ะ เอาไปลองก่อน เอาละ ท่านชายคุณชายจะไปลองแล้ว อาจะอาจะ ลอง ก็เอานั่นแหละ
น่ะ
เอาละพี่น้องมานี่แม่แม่เอ้ยเบิ่งลูกชายแม่
ซื้อทิมไว้ปีหน้าก็ใส่อีกเนาะตายละเนาะ
มันอ้วนไง
โอเคอยู่บ่
มันตุ้ยมันตุ้ย
ไม่จะเอายอดเอาไม่ได้ก็ได้ อ๋อจริงๆ
ใช่
แต่
ไม่ไปตัดก็ได้ ตัดขาก็ได้
ว่า ว่าเนี่ยเพื่อนุ่งปีหน้าจริงเลย
ไหนอีกตัวหนึ่งล่ะไปลองดู
โอ้นอนนี่ก็แล้วละ
ตี เอากี่ตัว
สองตัวพอแล้ว
ลอง ลองเลยนะคะเพราะมันเป็นคนละรุ่น
โอ้ลองเลยเหรอ
เดินแบบมา เดินแบบมาใส่ได้หรือเปล่า
ได้อยู่
โอ้โห พอดีเลย
ใช่เราพี่เต้
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยว
เนาะ มันก็เย็นดีด้วยหรอแค่เย็นได้เต้นี่บ่
เอาบ่ได้ใส่ส่งในติคือว่าเย็น <laughs>
ใช่
คนขายมันหัวขวน แพรมันเย็นเพิ่นว่า โอเค ถ้างั้นเอาสองใช่ไหม เออ อันหนึ่งใส่ อันหนึ่งซัก จบข่าว
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวดูให้ติดป้ายราคา
อืม <chuckles>
นุ่ม
เอาละ
พี่ก้อยก็นุ่งได้ตอนซื้อเสื้อตัวนี้
ไม่เสื้อเราเยอะแล้ว พ่อน้องภูมิบอกว่าให้แวะไปติดป้ายวงกลมหน้ารถได้เลยประกันเสร็จเรียบร้อย
เหรอ
เดี๋ยวเราก็จะแวะเข้าไปอีกตรงไปเลยนะ
อ่ะพอละ
เสื้อยืดไปซื้อที่เจริญศรี
พอแล้ว
อันนี้อะ
ตัวเดียวตัวนั้นเสื้อยืดตัวเสื้อแขนยาวจะลดแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะสองชิ้นมันจะลด
ค่ะ สรุปแล้วเราซื้อเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
แล้วซื้อตัวละร้อยก็มี เสื้อแขนสั้นเนาะ
โอเคจ้าพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อ
เสื้อยืด
เมื่อกี้นี้พ่อน้องภูมิโทรมา
นี่เสื้อตัวนี้ก็ซื้อที่นี่แหละเนี่ยนี่
เข้าใจอยู่ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
ร้านก็มาซื้อที่นี่แหละ สวัสดีครับ
ดีใจหรือเปล่า ลูกชุบไหม
ดีใจครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เหลอ
ขอบคุณพี่ก้อย
<chuckles> ขอบคุณพี่ก้อย ขอบคุณคุณภรรยา
ครับ
คุณคนอะไร
<laughs>
ฮะ
เนี่ย
คุณพันอะไร
อะไรอะ
<chuckles> เดี๋ยวติดไปอิงฮือ เดี๋ยว พอกันคลิปหน้าแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย